มาน้อยๆเด้อไอ้ รอๆพร้อมเด้อ แต่งเต็มพร้อมเด้อ โกโก้พร้อมเด้อนะโอ้ยขอเข้ามาจัดให้ครับน้อยๆแต่แต่งรอนะจ๊ะคันนี้นะอะไรน้อย
อะไรน้อย
รถ
โอ้ย
ทางวัดน้อยๆรถน้อยๆถามว่าขอน้อยๆมีบ่ไอ้ขอน้อยๆเพื่อโอ้ไม่มีน้อยเลย
เอิ้นมาน้อยๆข่อยก็ตกใจเลยเปิดคลิปมา เออ ของพี่ใหญ่อยู่แล้ว
มา Honda Brio ครับ
65เกินขนาดเด้ เกินขนาดถุงเด้
Honda Brio นะ2018โฉมใหม่น้อยๆนะฟรีดาวผ่อนเริ่มต้น 4,000 นะเบิ่งเลยครับพี่น้องโฉมใหม่ล่าสุดเลย ล่าสุดบ่
สุดๆแหละปี18ก็สุดแล้ว
ล้อไม้ยางไม้ขอบ15
สมเดียวก็ป้ายแดงตัวนี้
ไอเปลี่ยนให้ไหมเลขไม้69,000โลเกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กุญแจ2ดอก ให้หน่อยได้วะ2ดอก นะไอ้แต่ละเทียดิ8ดอกไปเนี่ย
อือหือ
ข้างเหลืองเลย
อืม
ฝ้าข้างเลยเนี่ย
อืม
โอ้ยอายเจ้ากันล่ามกเจ้าก็ปีดเนาะ หยอกเอ้ย อายคนธรรมะธรรมโมด้วย
อืมเป็นไงแรงมากเห็นจังไร
นะ นั่งสมาธิสวดมนต์สวดชินบัญชรไป8จบ 9จบสวดสิได้รับได้นอน
สวดมนต์ชินบัญชร แปดจบวะ โอ้ตี 2ตี
นะ
3กว่าสินั่งสมาธิแล้ว
นั่งสมาธิพุทธหนอพองหนอยุบหนอพองหนอนั่นแหละ
เขาปลากะอดเขาแรงอด
โอด
ฉันน้ำปานะ
ใช่แต่นะปานะ
เออ น้ำข้าวๆฉันบ่
ง ดอาหารงดอาหารที่มีสัตว์ด้วยกินแต่ผักอย่างเดียวนะ
อ๋อ แล้วน้ำข้าวๆกินบ่กลางคืน
ไอ้เขาเลี้ยงรถเลย เขาเลี้ยงรถเยอะ Honda Brio 2018 รถเก๋งเกียร์ออโต้ผ่อน 4,000 ความเว้ยรถเลยไม่ได้เบิ่งเลย นะโอ้ยเครื่องนิ่งขนาดนะ
สตาร์ทยังนี่
สตาร์ทเลยนี่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนิ่ง
ครับ
เลย
บ่แม่นพังละติ
เครื่องไม่ได้ยินเลย นะมาออกรถ0 บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนครับบัตรประชาชนใบเดียวจัดได้ทุกอาชีพไอเสมรถซิ่งจัดให้นะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพจบ0 บาทฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียว ปีแรกผ่อนแค่4,000หลังจากนั้นงวด 6,000 บาทตลอดสัญญา วิธีการจอง แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามานะส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา 3 อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกคัน ดันดูเคส ส่งฟรี ฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไป วัยรุ่น วัยรุ่น แก้ว